สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนิงอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เอาความรู้ดีๆมาแบ่งปันนะคะ การทำงานของ Nrf1 นะคะ Nrf1 ทำงานยังไง มาฟังกันค่ะ Nrf1 นะคะ ไปทำให้ไมโทคอนเดรียผลิตพลังงานให้เซลล์นะคะ เมื่อเรามีอายุมากขึ้นนะคะ ไมโทคอนเดรียของเราทำงานน้อยลงนะคะ ทำให้ระดับพลังงานลดลงในระดับเซลล์ของเรานะคะ การที่เรากระตุ้นนะคะ Nrf1 นะคะ จะเพิ่มความแข็งแกร่งนะคะ และเพิ่มจำนวนของไมโทคอนเดรียนะคะ ซึ่งหมายถึงนะคะ การเพิ่มพลังงานของเรานั่นเองนะคะ เปรียบเหมือนกับการเติมน้ำมันให้กับรถยนต์นะคะ หากเรามีถังน้ำมันที่ว่างเปล่านะคะ รถจะไม่สามารถวิ่งได้เลยนะคะ เช่นเดียวกับนะคะ หากคุณมีจำนวนไมโทคอนเดรียลดน้อยลงนะคะ หรือไมโทคอนเดรียนะคะ ที่เสียหาย ร่างกายก็จะไม่สามารถทำงานได้นะคะ เคยสังเกตไหมว่าคุณเหนื่อยมากขึ้นนะคะ เมื่ออายุมากขึ้น และคุณจะนอนไม่หลับนะคะ นี่คือประโยชน์ของการกระตุ้น Nrf1 นะคะ ทำให้พลังงานของร่างกายเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีพลังงานของเซลล์ที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีคุณภาพการนอนหลับที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เซลล์ได้รับการซ่อมแซมและฟื้นฟูนะคะ เมื่อทาน Nrf1 นะคะ และถ้าให้ดีนะคะ ควรทาน Nrf2 คู่ด้วยนะคะ การใช้ Nrf1 นะคะ ร่วมกับ Nrf2 นะคะ เป็นกุญแจสำคัญนะคะ ในการย้อนวัยนะคะ ที่เป็นไปได้จริงนะคะ ซึ่งได้พิสูจน์นะคะ ทางวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ ซึ่งใครต้องการดูแลสุขภาพนะคะ ติดต่อคนที่ส่งคลิปหรือแชร์คลิปนี้ให้คุณนะคะ ไปสอบถามได้นะคะ ถ้าอย่ารอให้คุณป่วยนะคะ ถึงหาหรือหาวิตามินหาอาหารบำรุงร่างกายนะคะ คุณต้องดูแลร่างกายก่อนที่คุณจะป่วยนะคะ รักตัวเองนะคะ ต้องดูแลหาสิ่งดีๆมาให้ตัวเองทานนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า